ในโลกของสงครามรถถังยุคใหม่ไม่มีรถถังคันไหนที่เป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้เท่ากับ T-84 Oplot-M จากยูเครนรถถังรุ่นนี้ถูกพัฒนามาจากพื้นฐานของ T-80 ซึ่งเป็นรถถังในยุคสหภาพโซเวียตที่ผ่านการรบมาแล้วหลายสมรภูมิ และในปี 2026 T-84 Oplot-M ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของยูเครนในการต่อสู้ด้วยเทคโนโลยีของตัวเอง Oplot-M ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือความภูมิใจของชาติและเป็นสัญลักษณ์ขององค์การอยู่รอด ท่ามกลางความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงระหว่างรัสเซียและยูเครน ยูเครนได้เร่งพัฒนากองทัพของตนเองอย่างเร่งด่วน และรถถังรุ่นนี้คือผลลัพธ์ของความพยายามอันไม่หยุดยั้งนั้น อาวุธหลักของ Oplot-M คือปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายแบบทั้งเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังที่ยิงออกจากลำกล้องได้โดยตรง รุ่นปี 2026 ยังมาพร้อมระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยมากขึ้น ทั้งระบบจับเป้าหมายด้วยกล้องอินฟราเรด ระบบเล็งภาพเสถียรและกล้องเล็งที่สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในขณะที่รถถังเคลื่อนที่ จุดเด่นอีกประการคือระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้รถถังสามารถยิงได้เร็วถึง 8 นัดต่อนาทีโดยไม่จำเป็นต้องมีพลขับคนที่ 4 ระบบบรรจุกระสุนแบบคารูเซลนี้ยังช่วยลดขนาดของตัวรถถัง ทำให้มีรูปร่างเตี้ยลดโอกาสในการถูกตรวจพบ แต่การมีอาวุธร้ายแรงไม่ใช่ทุกอย่าง รถถังที่ดีต้องมีความอยู่รอดสูงด้วย T-84 Oplot-M รุ่นล่าสุดจึงมาพร้อมเกราะแบบแยกส่วนที่ทันสมัย รวมถึงระบบเกราะระเบิดแบบดูเพล็ตที่สามารถป้องกันหัวรบเจาะเกราะสองชั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกแบบ soft kill ที่สามารถรบกวนสัญญาณนำวิถีของขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา ใต้ตัวถังของมันคือเครื่องยนต์ดีเซล 6TD 2 เทอร์โบให้กำลังถึง 1,200 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะ 6 สูบที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง รถถังที่หนักกว่า 50 ตันคันนี้สามารถวิ่งบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตร ชั่วโมง และยังเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวบนภูมิประเทศขรุขระ ในปี 2026 Oplot-M ได้รับการปรับปรุงให้สามารถปฏิบัติการในภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งฤดูหนาวอันหนาวเย็นหรือฤดูร้อนที่ร้อนจัด ระบบระบายความร้อนและกรองอากาศได้รับการพัฒนาให้เหมาะกับการใช้งานจริงในทุกสภาพแวดล้อม ภายในรถถังมีระบบควบคุมและจัดการสนามรบแบบดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ผู้บังคับบัญชาสามารถรับข้อมูลแบบเรียลไทม์ ประสานงานการยิงและติดตามตำแหน่งของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบนำทาง GPS และการสื่อสารแบบเข้ารหัสทำให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างปลอดภัย แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากอากาศปัญหาการขาดแคลนอะไหล่และแรงงานที่ลดลงโรงงานผลิตรถถังในยูเครนยังคงสามารถผลิต Oplot-M รุ่นใหม่ออกมาได้ แม้จะไม่ได้ผลิตเป็นจำนวนมาก แต่รถถังแต่ละคันนั้นผ่านการประกอบอย่างประณีตภายใต้เงื่อนไขสงครามจริง ในสนามรบ Oplot-M ถูกใช้ทั้งในการป้องกันและรุกกลับ มันมักถูกใช้ร่วมกับรถรบทหารราบและโดรน เพื่อสร้างกองกำลังผสมที่มีประสิทธิภาพสูง ในยุคที่โดรนกลายเป็นภัยคุกคามใหม่ รถถังอย่าง Oplot-M ก็ได้ถูกเสริมระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อตรวจจับและป้องกันการโจมตีจากอากาศยานไร้คนขับ ในด้านการซ่อมบำรุง T-84 Oplot-M ยังคงใช้ระบบพื้นฐานแบบเดียวกับรถถังโซเวียต ทำให้สามารถดูแลรักษาได้ง่ายในสภาพสงคราม ขณะที่ยังคงความได้เปรียบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ทันสมัย ระดับโลกรถถัง Oplot เคยถูกส่งออกไปยังหลายประเทศหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยที่เคยจัดหารุ่นก่อนหน้านี้เข้าประจำการ แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องการส่งมอบล่าช้าในอดีต แต่ในปี 2026 ยูเครนได้พัฒนา Oplot-M ให้ดีขึ้นและพร้อมสำหรับการส่งออกในอนาคตมากขึ้น T-84 Oplot-M รุ่นปี 2026 คือรถถังที่เกิดจากความจำเป็นมันไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และเป็นคำตอบของยูเครนในการพึ่งพาตนเองทางการทหารในช่วงเวลาวิกฤต สำหรับผู้ชมที่ติดตามจากประเทศไทย Oplot-M คือภาพผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีโซเวียตในอดีตและนวัตกรรมของยูเครนในยุคใหม่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเกราะหรือปืน แต่มันคือเรื่องของประเทศหนึ่งที่ยืนหยัดและพัฒนารถถังของตนเองเพื่อต่อสู้เพื่ออิสรภาพ อย่าลืมกดติดตาม Battle Beasts Thailand เพื่อรับชมสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุดยอดยานเกราะจากทั่วทุกมุมโลก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำอธิบายวิดีโอคำแนะนำชื่อเรื่องหรือแท็กต่างๆสำหรับคลิปนี้แจ้งได้เลยครับ